ตอนที่หนึ่งร้อยหกนะครับ ตอนที่หนึ่งร้อยสิบหกนะครับ พูดผิด อะไรกันเป็นไปไม่ได้ อย่าบอกนะว่า เวทไหลย้อนกลับของ คีดาร์ฮอต พระเอกโคตรเท่นะครับ บุบบุม อืม ดูเหมือนจะมีคนที่สามารถทนได้ด้วยแฮะ ฉันเดาว่าพวกแกคงอยู่ประมาณระดับแปดดาวสินะ อืม แกคือศิษย์ของเกราร์ฮอตงั้นเหรอ ทำไมแกถึงใช้เวทไหลย้อนกลับได้ ดูเหมือนว่าแกจะรู้จักเวทนี้ด้วยสินะ ท่าทางแกคงจะมีประสบการณ์เยอะน่าดู หวัดดีนัก กับแค่โจมตีทีเผลอได้ครั้งเดียวนะ อย่าทำมาเป็นได้ใจไปหน่อยเลย ฉันรู้ว่าน่าแกนะ มันแค่จอมเวทระดับเจ็ดดาวเท่านั้นแหละ จงจำไว้ให้ดีล่ะ ฉันชื่อ โทโจ จอมเวทชั้นต่ำระดับเจ็ดดาวอย่างแกไม่มีทางเอาชนะฉันได้หรอก คิดจะเอาถึงขึ้นนี้เลยสินะ ฉันเคยได้ยินข่าวลือมาว่า มีคู่พี่น้องต่างสายเลือดโคชโจคนหนึ่งเชี่ยวชาญเวทธาตุดิน ดูจากการที่ถ้ำประดิษฐ์ถูกสร้างขึ้นมาแบบนี้ ทั้งหมดจะเป็นคงฝีมือของแกนะสินะ น่าทึ่งจริงๆ หึ ดูเหมือนว่าแกจะรู้สินะ ในองค์กรเวทมนต์ยังมีจอมเวทอีกเก้าคนที่เหมือนกันกับฉัน ต่อให้แกโชคดีหนีออกจากที่นี่ไปได้ แต่ยังไงแกก็ต้องถูกพรรคพวกของฉันนะตามไล่ล่าตลอดชีวิตอยู่ดี แต่ว่าฉันน่ะเป็นคนใจกว้าง ดังนั้นฉันจะมอบข้อเสนอให้กับคนที่มีพรสวรรค์อย่างแก จงเข้าร่วมองค์กรมนต์ดำซะ <laughs> คงจะตกใจจนพูดไม่ออกสิท่า ถ้าแกรับฉันนะแล้วก็แกคงจะได้ขึ้นเป็นสมาชิกระดับสูงภายในระยะเวลาไม่นานแน่ อะไรกัน ถึงเขาจะเป็นจอมเวทที่เก่งก็เหอะ แต่ทว่าไม่คิดเลยว่าเขาจะพูดอะไรไร้สาระออกมาทั้งๆที่อยู่ในสภาพที่ใกล้ตายแบบนี้ ทำไมแกถึงประสานอย่างอื่น เข้ากับเวทไหลย้อนกลับได้ล่ะ พลังเงาสีดำทมิฬนั่น อย่าบอกนะว่าแกคือ ลูกศิษย์ของเกดาร์ฮอต แล้วก็ผู้ ทำทัศสัญญากับ ทูเลต เพื่อให้ตัวเองกลายเป็นผู้ใช้พลังเงา อ้อ เจ้านี่มัน จอมเวทระดับแปดดาวจริงๆเหรอเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้ เดี๋ยวสิ ไอ้พวกออก ลุกขึ้นมาได้แล้วงั้นเหรอ ออตตินระวัง ออกติน ท่านพี่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ อืม ฉันไม่เป็นไร ค่อยยังชั่ว ผมตกใจมากเลยแหละ ที่จู่ๆพวกออกก็ลุกขึ้นมาแบบนั้น คุณอัญญา ดูเหมือนว่าคุณจะทำได้ดีกว่าที่ผมคิดเอาไว้ซะอีก แล้วพวกเราควรจะทำยังไงต่อดีครับท่านพี่ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่เธอเผชิญกับไอ้ปัญหาอะไรแบบนี้ แต่เธอกลับสามารถควบคุมสติเอาไว้ ดีแล้วแบบไม่มีตื่นตระหนกแม้ แต่น้อย หืม อะไรกัน บุ้ม ฮ่าฮ่าฮ่าเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย ดูวุ่นวายชะมัด ให้ตายสิ แม้กระทั่งพวก โรสก็ยังแพ้เลยเหรอ นี่มันโคตรจะบ้าเลยว่ะ เอ้ย ไอ้พวกมนุษย์ ทั้งหมดนี่เป็นฝีมือของแกนั่นเหรอ ท่านพี่นั่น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  สำหรับพวกจอมเวทชั้นต่ำแล้ว แววตาของแกก็ดู ไม่เบาเลยนี่ แกไม่รู้สึก กลัวข้าบ้างเลยหรือไง ไว้ผมพิจารณาเรื่องนั้น หลังจากได้ยินชื่อของคุณก็แล้วกัน คุณหมาป่าขาว ตุ่ม สุดยอดจริงๆ นี่แกมันต่างจากมนุษย์ที่ข้า สังหาร ที่ทางเข้าถ้ำ ลิบลับเลยว่ะ ข้าชักจะถูกใจแกซะแล้วสิ ชื่อของข้าคือ โกเทป ฮาฟาเลฟ และในเมื่อเจ้าได้ยินชื่อของข้าแล้ว เจ้าจะต้องสู้กับข้า แต่ถ้าว่าก่อนหน้านั้น ข้าจะมอบโอกาสให้เจ้า งั้นเหรอ ถ้าหากคุณคิดจะพูดเหมือนกันกับพวกเจ้านั่น คุณควรหยุดพูดซะ เข้าร่วม คินซูลูซะ เคนเซโล นั่นมันไม่ใช่ชื่อขององค์กรดำเหรอ อืม ถ้าจะพูดก็คือองค์กรดำ มันเหมือนกับสาขาย่อยของกินโซโลละมั้ง กินโซโลนะ จะรับเฉพาะแค่นักดาบเท่านั้น ในขณะที่พวกจอมเวทกำลังสู้กับ องค์กรดำ พอมาลองคิดดูแล้ว เผ่าหมาป่า ขาวที่เราเคยเผชิญหน้าในช่วงที่เป็นนักเรียนนายร้อยเอง ก็อยู่ในกลุ่มเคนโซโลเหมือนกัน หรือว่าเผ่าหมาป่าสีขาวเขา มีความเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับเคนโซโล ข้าอยากให้แกเข้าร่วมองค์กรดำ ภายใต้สังกัดของเคนโซโล และเมื่อแกสังหารโรสโจ ได้ข้าเอง ก็จะมอบตำแหน่งระดับสูงให้กับแกด้วย ดูเหมือนว่า เคนโซโลจะขาดคนที่มีความสามารถมากเลยสินะ ถึงจะมอบตำแหน่งระดับสูงให้กันง่ายๆแบบนี้ ยิ่งความมีความสามารถเท่าไหร่ มันก็ยิ่งดีเท่านั้นแหละ แต่ว่าตำแหน่งที่ เสมอมาเนี่ย แค่สมาชิกระดับสูงเองเหรอ ทนายน้อยจิน แล้วแกต้องการอะไร ฉันไม่มีทางรับใช้พวกกระจอกที่อ่อนแอกว่าตัวเองหรอกนะ งั้นเหรอ เข้าใจแล้ว ข้าได้คิดว่า ข้าจะปราณีแกเสียหรอ ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ จะ จะ คิดจะหลบอยู่หลังโล่แบบนั้นไปถึงเมื่อไหร่กัน แสดงความสามารถของเจ้าออกมาซะ เจ้าจอมเวท ความสามารถในการใช้เวทของเจ้า ช่างห่วยอะไร กับตัว เลยจริงๆ ข้าน่ะไม่สนเจ้าหรอก เดี๋ยวไว้ข้าค่อยมาฆ่าเจ้าทีหลัง เพราะงั้นอย่าได้เข้ามาเสือนางผู้หญิง เลิกหลบอยู่ข้างหลังโล่แล้วแสดงความสามารถของเจ้าออกมาซะ หืม ดาบไม่ใช่คาถางั้นเหรอ งั้นเหรอ เวดาบเวทสินะ ดาบเวทผู้ใช้เวทแบบนั้นยิ่งน่าสนใจกว่าเดิมอีก ข้าตัดสินใจได้แล้ว ข้าจะไม่ฆ่าเจ้า แต่จะจับตัวเจ้า ไปให้ผู้นำของข้าแทน ถ้าคิดว่าทำได้ก็เข้ามาเลย อย่าได้คิดว่าจะจับ ได้ง่ายๆล่ะ เจ้าหมาป่า นานมาแล้วที่ฉันไม่ได้ต่อสู้กับ หมาป่าขาวแบบนี้ เพราะงั้นอย่าทำให้ฉันผิดหวังเชียวล่ะ ตุ้ม ฟิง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  ฟิง ฮะ เฮ้ย เข้าใจแล้ว นี่เจ้าปกติ ปิดความสามารถของเจ้าเอาไว้อีกอย่างสินะ ถึงแม้ว่าออร่าที่ข้าสัมผัสได้จากตัวเจ้าจะเป็นออร่านักดาบระดับเจ็ดดาว มนุษย์ที่สามารถทำเรื่องแบบนั้นได้มีเพียงแค่ รันคาเอล รันคาเอล <laughs> ใช่แล้ว เจ้ามาจากรันคาเอลสินะ เผยชื่อของเจ้าออกมาซะเจ้าหนุ่มรันคาเอล จงต่อสู้กับข้าโดยใช้ชื่อของเจ้าเป็นเดิมพันซะ ฉันชื่อจินรันคาเอล จำไว้ให้ดีล่ะ นักรบจินรันคาเอล ข้าโกเทป ฮาเลมเทสผู้นี้ขอเดิมพันด้วยเกียรติของข้าเผ่าหมาป่าขาว เพื่อต่อสู้กับเจ้าลินคาเอล ดวงวิญญาณของข้าได้รับการยอมรับและเกิดใหม่ ครั้งในฐานะผู้ที่ได้รับพรจากท่านฮาเวีย เข้ามาเลย จงต่อสู้กับข้าด้วยเกียรติทั้งหมดของที่เจ้ามี ถึงแม้ว่าเราจะหวัดแกว่งดาบเป็นหมื่นๆครั้ง แต่สุดท้ายผลลัพธ์ของมันก็คงเหมือนครั้งแรกไม่มีเปลี่ยน จงผ่ามันซะ บุม ถ้าฉันไว้ชีวิตนาย นายจะบอกข้อมูลของคินโซโลหรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่รู้กฎเผ่าหมาป่าขาวสินะ การหักหลังนะคือความอัปยศ กฎของหมาป่าขาวงั้นเหรอ ให้เกียรติที่นายว่านั่นมันสำคัญกว่าชีวิตของตัวเองหรือไง เผ่าหมาป่าขาวของข้านะไม่มีใครขี้ขลาดและกลัวตายอยู่หรอก เจ้ากล้าดียังไงถึงได้ดูถูกเหยียดหยามเกียรติของนักรบที่ต่อสู้ด้วยจินลาเคลหืมเข้าใจแล้ว ถ้าหากในอนาคตฉันต้องเจอเผชิญหน้ากับหมาป่าขาวแบบนายอีกแล้วก็ฉันสัญญาว่าจะไม่ทำตัวหยาบคายแบบนี้กับพวกเขาอีกแล้ว เพราะงั้น ฉันหวังว่านายจะยกโทษให้กับความหยาบคายของฉันเมื่อสักครู่ด้วยนะ ฉันจะจดจำชื่อของนายเอาไว้ โกเทป ฮามาเลฟ หลังจากที่ข้าได้พบกับท่านฮาเวียเมื่อไหร่ ข้าเองก็จะจดจำชื่อไว้เจ้าไว้เหมือนกัน จินลันเคเอล ครับท่านพี่ โอ้ ออดิน นายไม่กลัวใช่ไหม ท่านพี่สุดยอดมากเลย ฉันรู้สึกปลื้มท่านพี่สุดๆไปเลยล่ะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นใหญ่ขนาดนั้นก็ได้ เราไม่รู้ว่าความสามารถของเผ่าหมาป่าขาวแต่ละตัวมันต่างกันแค่ไหน แต่ที่เรามั่นใจก็คือความสามารถของเขานะแข็งแกร่งกว่าตัวที่เราเคยเจอในสมัยเรียนนายร้อย แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังไม่ถือว่าสู้ยากมากเท่าไหร่ ออลดินนายคงจะเพิ่งเคยเห็นคนตายเยอะขนาดนี้เป็นครั้งแรกสินะ ครับ ให้ผมบอกตรงๆ ผมรู้สึกหน้ามืดสุดๆเลยล่ะ แบบนี้มันก็ทำให้ตระหนักได้อีกอย่าง ว่าคนที่ผมอยู่ด้วยนะตอนนี้เป็นคนแบบไหน ผมควรจะทำตัวยังไงเพื่อไม่ให้ตัวเองเป็นภาระของเขา ออสติน ถ้าหากนายไม่ชอบการต่อสู้แล้วก็นายก็จะช่วยสมทบแนวหลังก็ได้นะ เฮ้ เฮ้ หัวหน้าได้โปรดช่วยผมด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าจะไม่รังแกชาวบ้านอีกแล้ว ชิป นายยังไม่ตายกันเหรอ หืมปาคาร์ชิป นายจำฉันได้หรือเปล่า อัญญา ทำไมเธอถึงรู้ไว้ด้วยล่ะ ว่าถ้าหากอยากจะฆ่านายแล้วก็ป่านนี้ฉันคงฆ่านายไปนานแล้ว จำเอาไว้ด้วย ให้ดีล่ะ ปากชา คนที่ช่วยชีวิตนายเอาไว้คือจินเล และผู้ทำทัสัญญาของเทพแห่งกาลเวลา โอฮา ว่าที่มหาจอมเวทแอนยา แล้วก็แล้วก็ จากนี้ไปฉันจะไม่ช่วยไอ้ขี้แพ้แบบนายอีกแล้ว คนที่ฉันจะคอยช่วยและอยู่เคียงข้างพวกพ้องคนสำคัญของฉันเท่านั้น ตอนที่หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับฮะเกิดอะไรขึ้น ก่อนหน้านี้เราเพิ่งจะล้อเลียนจากสถาบันหน้าโง่พวกนั้นเนี่ย ให้เขาได้ไปติดกับในถ้ำไม่ใช่หรอ จำได้แล้วเวทไหลย้อนกลับนั่น แกคือลูกศิษย์ของเกดัสฮอตใช่ไหม ดูเหมือนว่าจะมีอะไรเข้าใจผิดกันขึ้นนะ แต่ที่จริงแล้วเกดัสฮอตเองอ่ะก็เป็นหนึ่งในพวกเราเหมือนกัน ทำไมแกถึงได้ลอบโจมตีพวกนั้น ลอบโจมตี ฉันอุตส่าห์หวังว่า แกจะมีค่ามากกว่าเศษสวะที่ก่ออาชญากรรมซ่อนตัวอยู่ในประเทศเล็กๆซะอีก แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ฉันได้จากไอ้ชาติชั่ว ที่ใช้เหล่านักเรียนในสถาบันนะเป็นเหยื่อทดลองอย่างแก มันจะมีแค่นี้สินะ องค์กรต่อเนื่อง แห่งเฮซัม มาโท เบโค หืม ฉันไม่รู้จักหรอกนะว่าแกจะรู้ตัวตนของฉันได้ยังไง แต่ว่าแกทำเรื่องผิดพลาด มหันต์ลงไปแล้ว ถ้าแกคิดแตะต้องฉันนะแม้แต่ปลายเล็บแล้วก็องค์กร ฉันจะต้องไม่ปล่อยแกไว้ พูดมากเกินไปแล้ว สิ่งที่แกทำได้ก็มีเพียงแค่ การให้คำตอบคำถามกับฉันเท่านั้น ค่อยๆตอบอย่างช้าๆและแน่นอนว่าแก จะต้องตอบระหว่าง ที่ถูกทรมานอย่างเจ็บปวด เหมือนกับคนที่แกเคยสังหารลงไป ตุ่ม เจ้านั่นบอกว่าศูนย์บัญชาการหลักขององค์กรดำอ่ะมันอยู่ที่ โอเทเซียม โอเทเซียมเหรอ นั่นมันคือเมืองหลวง ของวัน เชลล่าไม่ใช่เหรอ ค่ะมันถูกต้อง ก่อตั้งขึ้นที่นั่นเมื่อประมาณห้าร้อยกว่าปีที่แล้ว อาณาจักร วานเคลดา ได้มีการ ย้ายเมืองหลวงค่ะ ในระหว่างช่วงที่คุณหลับไหลอยู่ค่ะ หาทำไมมันขึ้นอะไร พวกเขาถูกปีศาจลุกลานนะ ว่าไงนะ วัตถุปีศาจที่ถูกเก็บไว้ ในวานเจลล่านะ จากรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่เริ่มก่อตั้งอาณาจักรนั้น ถูกเรียกว่าดวงตาของ จิโต ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกปีศาจนะบุกโจมตีเพื่อนำมันกลับคืน ในช่วงเวลานั้นนะ ทั้งลานคาเอลและจิปเปิลนะต่างส่งเอาอัศวินและจอมเวท เข้ามาช่วยเหลืออาณาจักร วันเลล่า สงครามอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ เป็นเพียงสงครามเดียวที่ลานคาเอลและจิปเปิลต่อสู้ร่วมกัน โดยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากสงครามในครั้งนี้ก็คือชัยชนะของอาณาจักร วันเคลล่า รวมถึงสามารถขับไล่ปีศาจออกจากอาณาจักรได้สำเร็จ แต่ถึงอย่างนั้นอาณาจักรเองก็ไม่สามารถสมบูรณ์ดินแดนที่ถูกระเบิด สมนาถและพังทลาย จนเหลือซากปรักหักพังได้ ดังนั้นสุดท้ายแล้วพวกเขาจึงได้เลือกที่จะย้ายเมืองหลวงและทิ้งให้โอเทเชียม เป็นที่อยู่อาศัยของพวกมอนสเตอร์ มรดกของริโอชิปเปิลก็คือสิ่งที่จำเป็น ต้องหาจากที่นั่น มันคือหนังสือเวทมนต์วงแหวนเปลวเพลิง บรรลัยกัลป์ พันเพลิง ผลา ประสานทำลายล้างผัดปัตภีการรูปแบบที่หนึ่ง แบบนี้ซักจะเป็นปัญหาแล้วสิ พวกมันใช้วิธีไหนยึดครองแผ่นดิน นั้นเอาไว้กันแน่ พวกมันยึดครองที่นั่นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ฉันคิดว่าน่าจะประมาณ ห้าสิบปีที่แล้วค่ะ รวมถึงองค์กรดำ ที่ว่าจะถูกเรียกว่าล่มสลายไปซะทีเดียวก็ไม่ได้ พวกมันมีจอมเวทระดับเก้าดาวสามคน ที่ยังหลงเหลืออยู่ เฟออน เคนชิต ผู้อาวุโสระดับสูงของสถาบัน เวอร์มอนต์ ผู้นำตระกูล อิชิสตา ซูซาน อิ ชิตา และมหาจอมเวทแห่ง ฮาน ซูคอน คอนเลเตอร์ นี่มันบ้าไปแล้วชัดๆ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกมันจะมีจอมเวทระดับเก้าดาวเยอะขนาดนี้ ถ้าหากองค์กรดำเนี่ยที่เป็นองค์กรย่อย ยังแข็งแกร่งขนาดนี้ แล้วก็แบบ ซีเรโร่ที่เป็นองค์กรหลักของพวกมันจะน่ากลัว เข้าไป ใหญ่นะครับ ตอนนี้เราเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมในชีวิตตระกูลของเราและชิปเปิลนะ หรือถึงแม้ ทั้งเวอร์มอนถึงจะได้เฝ้าดูความโหดเหี้ยมของ ลินโซโล่อย่างห่างๆการที่จะเข้าไปจัดการเรื่องนั้นน่ะมันต้องมี อุปสงค์หลายอย่าง มากเกินไป ถึงมันจะเป็นเรื่องที่ยากจะเหลือเชื่อก็เหอะ แต่ดูเหมือนว่า คิซุโร่จะมี เวทเปลี่ยนร่างเอาไว้ครอบครองด้วย แต่คนที่จะเปลี่ยนร่าง มาโท เบเกอร์ที่กลายเป็นไอ ออตตันนะ เมสันก็คือ บูวอ เกสตัน ในที่สุดก็รู้สักที เดี๋ยวนะ บูวอเกสตัน ชื่อนั้นมันเคยปรากฏมาครั้งหนึ่งในระหว่างที่นายน้อยจิน กับผมอ่ะให้ผมไปสืบ ของไอ้ซิดมิดอีเบียโนไม่ใช่เหรอครับ จริงด้วยครับ ไม่ใช่แค่การปลอมตัว แต่การเปลี่ยนร่างงั้นเหรอ เปลี่ยนร่างเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองเนี่ยนะ เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันได้ยินเรื่องการแปลงร่างของมนุษย์แบบนี้ ไม่ใช่ว่าความสามารถในการแปลงร่างเป็นพรพิเศษ ที่มีเพียงมังกรพวกเราเท่านั้นที่สามารถใช้มันได้ ใช่หรอหรอ ฉันคิดว่า มาโทเบเกอร์ เองก็น่าจะรู้รายละเอียดเรื่องนี้มากนัก หลังจากที่เขาฟื้นตัวขึ้นมาจากการสลบอีกที เขาได้เปลี่ยนร่างกลายเป็นคนอื่นไปแล้ว พอมาลองนึกดูแล้วในสมัยที่ผมยังเด็กอะตอนที่เพิ่งจะออกจากปราสาทสายฟ้านะ ผมเองก็เคยเผชิญกับหน้ากับพวกผู้ติดตามของทริปเปิลที่ปลอมตัวเป็นอัศวินคุ้มกันด้วยครับ จริงสิเกือบจะลืมไปเลย ผมคิดว่าพวกเราจำเป็นต้องหาตัว วูเวอร์เกตตันให้พบนะครับ นายน้อยจินคิดจะไปคนเดียวเหรอครับ ผมมีคนจะมาช่วยอยู่แล้ว เพราะงั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ คุณเชดเมียครับ ช่วยบอกให้หน่วย หกสีลุง ตามสืบเรื่อง ความเกี่ยวข้องกับระหว่างเผ่าหมาป่าสีขาวกับ จินโซโร่ให้ผมทีได้ไหมครับ เข้าใจแล้วครับ สัปดาห์ต่อมา พฤหัสของตระกูล ไฮเลน เมื่อไม่นานมานี้ ได้มีคำสั่งให้สถาบัน เวทมนต์ทำหน้าที่ กำจัดองค์กร ดำครับ อีกทั้งยังมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นตอนใต้ ของเบอร์เมนด้วยครับ ผลลัพธ์จากเหตุการณ์ครั้งนี้คือมี นักเรียนสถาบันเวทมนต์เสียชีวิตทั้งหมด ยี่สิบ คนครับ ลอนไฮเลนผู้นำตระกูลไฮเลน มีจอมเวทระดับหกดาวสองคน และจอมเวทระดับเจ็ดดาวหนึ่งคน เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ แสดงว่าแผนการล้มเหลวสินะ ไม่ครับ จากคำให้การของนักเรียนผู้รอดชีวิตนั่น ได้มีบุคคลปริศนาที่ปลอมตัวเป็นผู้ติดตาม ของพวกเขาชื่อว่าจินเก และออสจินเก กำจัดสมาชิกองค์กรดำพวกนั้น หืม เขาบอกว่าคนที่ชื่อว่าจินเกนะ ใช้เวทมนต์ ส่วนคน น้องที่ชื่อว่า ออสตินเกนะ ใช้ดาบนะครับ อืม นี่คือเหตุผลหลักที่พวกเจ้ามาหาสินะ นั่นมัน หืม นี่คือชิ้นส่วนอาวุธที่เผ่าหมาป่าใช้ครับ ดูเหมือนว่า รอยตัดมันจะคาดกับดาบเล่มนี้ จะถูกตัด นักดาบระดับสูงที่ฝึกมานานนะครับ หลังจากที่เห็นรอยตัดนี้แล้ว นายน้อยไฮเลนก็พอจะนึกอะไรออกไหมครับหืม ฮ่าฮ่า <laughs> นายน้อย ถึงดันเต้จะเป็นนักดาบที่มีความสามารถและพรสวรรค์แค่ไหนก็เหอะ แต่เขาก็ไม่สามารถ สร้างรอยตัดที่เรียบเนียนขนาดนี้ได้หรอก คนที่จะสามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ อย่างน้อยๆก็น่าจะเป็นนักดาบที่อยู่ในระดับแปดดาวขึ้นไป ใช่แล้ว ก็อย่างที่คุณได้ยินนั่นแหละ ผมยังไม่ถึง ขั้นนั้นที่จะสามารถทำแบบนั้นได้หรอกครับ ผมคิดว่าคุณมาเสียเที่ยวแล้วแหละ เข้าใจแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ที่ทำความร่วมมือกับพวกเรา ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ขอตัวก่อนนะครับ กินนี่นายไปถึงระดับ นี้แล้วงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าฉันจะมีเรื่องเอาไว้คุยกับ เวลาดินซะแล้วสิ ออตเก ตัวเล็ก เสียงแหบ และเชี่ยวชาญ ด้านการใช้ดาบ อายุ ของเขาอยู่ระหว่าง สิบปลายๆถึง ยี่สิบต้นๆ คนที่มีอายุเท่านี้และจะสามารถ สร้างรอยตัดอันสมบูรณ์แบบให้กับ คอนของหมาป่าขาวได้ จะต้องเป็นคนที่มีฝีมืออยู่ระดับเดียวกัน ดันเต้ไฮเลนเท่านั้น เขากำลังปกปิดบังความสามารถตรงตัวเองเอาไว้อยู่ จับตาดูความเคลื่อนไหวของดันเต้ไฮเลนเอาไว้ให้ ให้ดี อย่าให้ลัดสายตาครับ วันที่สามสิบ ตุลา หนึ่งเจ็ดหกเก้าหก สถานีเคลื่อนย้ายของอาณาจักร ลอน ประตูเคลื่อนย้ายกำลังเปิดภายในไม่ช้า ขอให้ ผู้โดยสารทุกท่านเตรียมตัวด้วย ขอโทษนะคะ ช่วยขยับออกไปหน่อยได้หรือเปล่า ครับ โรงงานของ บุ๊กวอลแกตตัสอยู่แถวๆนี้เขตปกครองของ มูลาโนสินะ ถึงฉันจะอยากหาตัวเขาให้ได้พบก็เหอะ แต่ที่ผ่านมา ก็ไม่เคยมีเหตุผลที่ชัดเจนมากพอเลยสักที เพราะงั้นการใช้ข้ออ้างเรื่ององค์กรดำเนี่ยละคือโอกาส หืม จบไปแล้วนะครับ ตอนที่หนึ่งหนึ่งแปดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ถึง ไอ้จนจนจีนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะต้องรอไปเรื่อยๆครับ น่าจะรอไปอีกสักพักเดี๋ยวผมก็